เป็นมนุษย์ <coughs> เป็นได้เพราะจิตใจสูง เหมือนนกยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้เพียงเป็นคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวสลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง ขอวิงวอนพวกเราทั้งหลายจงไตร่ตรอง ยึดคันลองความเป็นธรรมนำจิตใจ สัจธรรมของชีวิตคิดดูกันบ้างเถิด เมื่อมีเกิดจะต้องแก่แหน่แล้วใช่ไหม หนีไม่พ้นก็ต้องป่วยไข้ทั้งกายใจ จะแก้ไขกันอย่างไรให้ทุกข์คลาย โรคทางกายมียามีหมอรักษาโรค ถึกสโลกเหตุผลดลโรคหาย แต่โรคทางใจนั้นภัยกุมล้มกุมบันตาย จะมาละลายก็รู้จักใช้โอสธรรม ขอเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุขแด่ศรัทธาทุกท่าน วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ วันที่ห้า ของเดือนมกราคม การเวลา ผ่านไปผ่านไป ในฐานะชีวิตด้านรูปขันธ์ ที่เราเรียกว่ารูปธรรม ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน ฉะนั้นเพื่อความไม่ประมาท เราต้องมีส่วน ในการทำหน้าที่ เรียกว่าการจัดการ การจัดการก็ต้องมีความพร้อม หรือจะต้องมีความรู้ ถ้าเรามีความพร้อมมีความรู้ การมีส่วนของการจัดการนั้นก็เกิดคุณเกิดประโยชน์ เหมือนเรามีส่วนเกี่ยวข้องกับทรัพยากร ตามธรรมชาติ ทรัพยากรอิฐหินดินทราย ที่มันจะมีส่วนเป็นประโยชน์ได้ ให้เราได้รับความสะดวก ก็อาศัยการปรับปรุง ฉะนั้นในฐานะเราถือว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ เราก็มักจะเรียกกันว่ามนุษย์ มนุษย์คือสัตว์ที่มีส่วนเป็นคุณ และก็มีส่วนเป็นประโยชน์ด้วย แต่เราต้องรู้จักปรับปรุง การปรับปรุงด้านภายนอก ด้านการเป็นอยู่ในด้านรูปขันธ์ เรายังมีส่วนปรับปรุงกันได้ แต่ส่วนด้านนามธรรม ด้านคุณธรรม ทางด้าน จิตด้าน ใจของเรา เราต้องให้ความสำคัญ เพราะว่า จิตใจนั้นถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ ธรรม ทำหน้าที่ในรูปแบบการจัดการแบบผู้ บริหาร เราเรียกว่ามันเป็นใหญ่ ในหลักการท่านพูดว่ามโนปุพพังคมาธมา มโนเศรษฐามโนมายา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นประธานและก็สำเร็จแล้วด้วยใจ ผู้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้า ผู้ทำหน้าที่เป็นประธาน ถ้าขาดความเป็นธรรมแล้ว มันจะไม่มีส่วนมีคุณเป็นประโยชน์ ยังจะก่อให้เกิดความรู้สึกมีโทษมีอันตราย ฉะนั้นเราต้องให้การสนับสนุนด้วยการส่งเสริม ที่เราเรียกว่าการบำรุงรักษา เหมือนร่างร่างกาย เรายังมีส่วนให้การบำรุงรักษา ให้อาหารวันละมื้ออย่างน้อย ร่างกายจึงพอมีภูมิคุ้มกัน และก็ยังพอเป็นส่วนให้เกิดความสะดวก ก็เพราะอาศัยการดูแลการบำรุงนี้เอง การบำรุงด้านนามธรรมด้านจิตใจ เราต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่ หน้าที่ที่เราจะต้องดูแลหน้าที่ที่เราจะต้องบำรุง แต่ต้องรู้จัก ถือเอาเป็นส่วนประกอบในการดำเนินการเป็นอยู่ อย่างน้อยก็ต้องนึกถึง อันเป็นส่วนหนึ่งของคุณความดี ที่เราเรียกว่าคุณของความเป็นพุทธะ เพราะความเป็นพุทธะไม่ใช่ด้านรูปขันธ์ ไม่ใช่ด้านร่างกาย ด้านนามธรรมด้านคุณธรรม ด้านนามธรรมหรือคุณธรรมนั้นมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ความมีน้ำใจ คำว่าความมีน้ำใจนี้พอที่จะรู้จักกันได้ เหมือนกับพ่อแม่ทำหน้าที่ในการอุปถัมภ์ บุตรธิดาก็อาศัยความมีน้ำใจ บุตรธิดาจึงได้รับความสะดวกได้ความเจริญเติบโต ขึ้นมาก็ไปจาก ความมีน้ำใจของบุพการีพ่อแม่ อันนี้ก็เช่นกัน คุณของพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าเหมือนกับ ผู้มีน้ำใจ อบอ้อมหวังดีเจตนาดี อยากให้มีความสุขทุกทั่วหน้า ทำนองนี้ คือความเป็นผู้มีน้ำใจนี้เอง ฉะนั้นเราก็ต้องให้ความสำคัญมานึกดูว่าส่วนประกอบเหล่านี้ จะเกิดขึ้นได้เพราะอะไร จะเกิดขึ้นได้ก็เพราะทำความ รู้สึกในรูปแบบให้เกิดความปลอดภัย อย่างน้อยก็ ทำความสะอาดเหมือนเราสมาทานศีล สมาทานศีลก็เพื่อป้องกัน ป้องกันไม่ให้มันมีอุปสรรค ไม่ให้มีความรู้สึกวิตกกังวล เราก็อาศัยการสมาทานนี้เอง อันนี้ก็เช่นกันเราต้องนึกว่าพระพุทธเจ้านั้น ต้องการให้เรานั้นมีจิตใจที่เรียกว่าไม่มีมลทิน มีจิตใจที่สะอาด มีอารมณ์ที่สงบ จิตสะอาดอารมณ์สงบมันลดความร้อน และก็มันถอนความเมา ยังทำให้เราอยู่อย่างมีความรู้สึกสดชื่น ปราศจากภัยเวร ก็อยู่ในรูปแบบอย่างนี้ ดังนั้นการมีส่วนส่งเสริมเราก็มักพูดกันว่า ปฏิบัติธรรมทำนองนี้ คำว่าปฏิบัติธรรมนี่มันยังเป็นความหมายที่กว้างๆแต่ถ้าเรามีส่วนทำความเข้าใจ ก็พอที่จะรู้จักกันได้ เพราะการปฏิบัติธรรมคือการดูแลรักษา การดูแลรักษาก็ต้องรู้จักว่าอะไรมีคุณ แล้วก็เอามามีส่วนส่งเสริม อะไรที่มันมีโทษมีอันตราย เราก็พยายามเลิกละ เมื่อมีส่วน ทำหน้าที่อย่างนี้ มันก็ค่อยมีความรู้สึกมีภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันก็เหมือนแสงสว่างนี่แหละ แสงสว่างที่มันมีส่วนมาสัมผัส ทำให้เกิดภูมิคุ้มกัน และก็ทำให้เกิดความสะดวก ก็อาศัยแสงสว่าง อันนี้ก็คล้ายๆกัน เราก็มามีส่วนปฏิบัติกัน ปฏิบัติทำหน้าที่ของความเป็นผู้เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร ภัยว่าในวัฏสงสารก็ไปไม่ได้มีมาจากที่อื่น มาจากจิตใจที่มันมีส่วนมีจุดด้อย มีจุดไม่สมบูรณ์ แต่เราก็ต้องถือว่าของที่มันไม่สมบูรณ์นั้นเรามีส่วนปรับปรุงได้ สภาพเหล่านี้ มันก็ไม่ใช่เป็นของเหลือวิสัย ดังนั้นความ เป็นผู้ที่ให้ความสำคัญอย่างนี้ มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราอยู่ในพื้นที่นี้ เป็นเป็นพื้นที่ที่ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ เราก็มามีส่วนปรับปรุงขึ้นมา ความเป็นผู้มีคุณความดี อันเป็นส่วนประกอบที่เรามักว่าคุณของพระรัตนตรัยก็ไม่ได้อยู่ที่อื่น ก็อยู่ที่เรามีส่วนส่งเสริมกันขึ้นมานี่เอง ถ้าเราส่งเสริมขึ้นมาส่วนประกอบเหล่านี้ มันก็พลอยมาเป็น อุปนิสัย เป็นอินทรีย์เป็นบารมีและก็ทำให้เรานี้อยู่ในรูปแบบมีความสมบูรณ์ ก็ไปจากอย่างนี้ดังนั้นการมีส่วนกระทำอย่างนี้ เราจึงต้องให้การสนับสนุน และก็ให้การส่งเสริมว่า มนุษย์เหล่านั้นไม่ใช่ว่าไม่ดี มันมีส่วนมีความรู้สึกเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ได้ทั้งโลกนี้โลกนี้จะเกิดความรู้สึกมีความสงบสุข ก็ไปจากจิตใจที่มีธรรมนี่แหละมาจากจิตใจที่มีความเมตตามีความหวังดีเจตนาดี อยากให้มีความสุขปราศจากภัยเวร มันก็มีความรู้สึกสงบสงัดระงับทำนองนี้เราก็อยู่กันอย่างเรียกว่ามีความเป็นผู้มีธรรม มันก็มีความสุข ส่วนที่เราถือว่าคุณอันหนึ่งเรียกว่าคุณของพระธรรม ก็มันก็มีส่วนเกิดขึ้น เพราะมันไม่ได้อยู่ที่อื่นอยู่ที่เราปรับปรุงพัฒนาขึ้นมานี่เอง ถ้าเราปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาส่วนประกอบเหล่านี้ก็มี มีขึ้นเป็นขึ้นทุกอย่างเรามีความพร้อม เรามีความพร้อมมันก็สะดวกตำนองนี้อันนี้ก็ต้องเข้าใจ ถ้าเข้าใจอย่างนี้เราก็มามีส่วนส่งเสริมปฏิบัติกัน อย่าไปมีส่วนลืมตนลืมตัว ว่าเราจะอยู่ในฐานะไม่เหมาะสมเราอยู่ในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว เราก็มามีส่วนเพราะมีสภาพสิ่งแวดล้อม อย่างน้อยก็มีครูบาอาจารย์ทำนองนี้แหละ ถ้ามีครูบาอาจารย์ผู้มีส่วน ดำรงอยู่ในรูปแบบมีธรรมมีวินัย ก็เป็นส่วนให้เกิดความรู้สึกในทางให้เราได้ประโยชน์อันนี้ก็ต้องเข้าใจกันฉะนั้นฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเวลา การเวลามันผ่านไปผ่านไปด้านรูปขันธ์ ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของรูปธรรมมันก็ทำหน้าที่ ทำหน้าที่ในรูปแบบไม่คงทนถาวร บ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงการเวลาผ่านไปมันก็ทำหน้าที่เกิดขึ้นและก็ตั้งอยู่ดับไปภาษาท่านเรียกว่าอุปทะทิฏฐิปังคะ มีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นและก็แปรไปในท่ามกลางและในที่สุด ก็เสื่อมสลายอันนี้ก็คล้ายๆกันเราจะว่าเราจะอยู่ในโลกนี้อย่างถาวรก็เป็นไปไม่ได้ มันเป็นเรื่องสัจธรรมของธรรมชาติจะยุคไหนสมัยไหน ธรรมชาตินี้ยังทำหน้าที่เรามาทำความเข้าใจปรับตัวให้เข้าสู่ล่องลอยอันเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นอยู่ การเป็นอยู่ด้วยธรรมมันจะทำให้เกิดสันติสุขวิมุตติธรรมวันนี้ให้ข้อคิดมาก็พอสมควร ต่อไปพระสงฆ์ท่านก็จะอนุโมทนา